องพอๆกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวง อีกเช่นเคยครับ ตอนแลงๆครับ วันเสียวควายเข่าคอกลงแมบน้ำครับผ้าพีผ้าน้องมาฟังเสียงกะโลงข้อควายนะครับ พี่น้องมื้อนี้กะควายกะเล่มหญ้านี่ครับ เล่มหญ้าตอนค่ำๆนะครับ ประมาณห้าโมงแลงนะครับ นี่ครับ ลงขี้ตมตะตามตะบายพุ่นครับเพิ่นไงครับ พี่น้องเอ้ยสปาโคลนนี่ละสุดยอดแล้วนะครับเอาฝากเสียงกะโหลงข้อควายไปฮอดพี่ฮอดน้องสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้ออ่าส่งความคิดฮอดคิดถึงจากผมพายุเขยผู้ไทเขาวงนะครับ ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาว่ามันฝนสิตกครับมื้อนี้บ่ตกครับ คือเก่ากะโหลงคอควายปวดควายกะเล็มหญ้าแห้งเฟืองแห้งครับนานี่นะครับนานี่เอ้าหญ้าปลูกเฮาก็มีอยู่ดอกหญ้าปลูกก็ได้หญ้าปลูกเฮาก็พอได้เกี่ยวให้กินอยู่ตัดให้กินอยู่นะครับ มาเบิ่งปักตู้ <coughs> ไอ้ตู้น้อยตัว ไอ้ตู้น้อยตัวเท่าแม่นะครับควายตัวนี้เป็นควายที่เนื้อตันครับพี่น้องเนื้อตัน แต่ว่าบ่เป็นราคาอ่ามาฟังเสียงกะโหลงคอควายกะโหลงกะโหลงตัวนี้ก็คือเฮ็ดเองนะครับ พี่น้องเฮ็ดเอาเองครับเฮ็ดจากเหล็กเบิ่งกันนะเขาเป็นหยังนี่บอกว่ามันเขาแตกนี่ครับพี่น้องเฮ็ดจากเหล็กกล่องสามนิ้วมาตีให้มันกลมนะครับกะโหลงคอควายฟังเสียงแต่ก่อนสิเป็นบักคิกเนาะพี่น้องเนาะเป็นกะล้อเป็นขอนะครับบ้านเฮาเอิ้นนะครับ นี่คืออันนี้เฮาก็พัฒนาจากไม้มาเป็นเหล็กนะครับ จากไม้มาเป็นเหล็ก บรรยากาศห้าโมงแลงนะครับห้าโมงกว่าๆเฮาก็สิปล่อยลงน้ำเด้อพี่น้องมาที่นี่ส่งมอบบรรยากาศให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนได้รับชมกันกับบรรยากาศท้องทุ่งกับคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะท้องทุ่งกับคนเลี้ยงควายคือเก่าในทุกมื้อภารกิจในสวนของเฮานะครับ <coughs> เลี้ยงควายเลาะทุ่งนี่ละเลาะข้างนานี่ละอืมที่พี่น้องแถวนี่ละ <coughs> เพิ่นก็ให้ล่ามเพิ่นว่าดีนะครับ เพราะว่ามันมันเบิ่งพี่น้องว่ามันตัดหญ้าไว้เพราะว่าควายนี่ดีกว่างัวก็จั่งหนึ่งก็คือสามารถที่สิเล็มหญ้าให้เกลี้ยงได้นะครับ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศตอนแลงๆอีกมื้อหนึ่งเจ้าทองเอกอายุจักเดือนแล้วสองเดือนแล้วสี่สองเดือนแล้วปอนี่ เริ่มเล็มหญ้าเก่งแล้วนี่พี่น้อง เริ่มเขาแตกออกแล้ว ทักทาย เอฟ ซี หน่อยทองเอก ทองเอกเอ้ย โหด นี่เจ้าทองเอก ควายน้อยปีนี้ได้ได้ตัวเดียวครับ สาเหตุก็เนื่องจากว่าผสมบ่ติดเนาะ ปัญหาหลาย ก็คือกัน หลายหลายท่านหลายคน ปัญหาคือผสมบ่ติดนะครับ เพราะว่าเฮา บ่มี ควายผู้คุมฝูง ก็เลยยากแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าผสม เทียม บางทีเราก็จับสัตว์บ่ถูกเนาะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศตอนแลงๆครับ เดี๋ยวเราสิเอาควายลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาควายลงน้ำไปแมบน้ำก่อนสิเอาเข้าคอกกินเฟือง ต่อในคอกนะครับ นะอดเอา อีกเดือนเดียว อีกเดือนเดียวเดือนกว่าๆกะ ที่สามารถ หาหญ้านำคันแท่หน้าแหละ เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับ ไปไปเฮาไป ลงน้ำไปลงน้ำ ไปแม่น้ำไปกินเฟืองหนท้องเอกไป ตามพี่ๆไป นะครับ ไปไปจอดยะ ไป ไปลงน้ำเด้อ นี่มานี่โคตร สาวสวย จากฟาร์มของเราจากสวนของเราครับ มานี่โคตร มาที่แรกเรียบแหน่บ่ค่อยเป็น นี่ครับ สาวสวยไปเฮาลงน้ำไป ครับหลังจากนั้นก็มา ลงน้ำครับ ตัวใดบ่ลงก็เล่มน้ำขอบสระนะครับ นี่แหละครับภาพบรรยากาศตอนแลงๆครับภารกิจมื้อนี้ การเลี้ยงควายก็สิเสร็จสิ้นลงนะครับ ขึ้นจากน้ำก็เสียขอคอกนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ช่องของเฮานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ